5. นักขสิกขาสูตรว่าด้วยอุปมาด้วยฝุ่นที่ปลายเล็บ 97 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุนั้นนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร เที่ยงเสมออยู่อย่างนั้นมีอยู่หรือ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งจากเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทนไม่ผันแปร เที่ยงเสมออยู่อย่างนั้นมีอยู่หรือ สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่จักเที่ยงแท้ ยั่งยืนคงทนไม่ผันแปร เที่ยงเสมออยู่อย่างนั้นมีอยู่หรือ วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร เที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นมีอยู่หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุ รูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร เที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มีเลย เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่จักเที่ยงแท้ ยั่งยืน คงทน ไม่ผันแปร เที่ยงเสมออยู่อย่างนั้นไม่มีเลย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงซ่อนฝุ่นนิดหน่อยด้วยปลายพระนขาแล้ว ตรัสกับภิกษุนั้นว่า ภิกษุ รูปแม้ประมาณเท่านี้ ที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร เที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มี ถ้ารูปแม้ประมาณเท่านี้ จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทนไม่ผันแปรแล้ว การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ ก็จะไม่พึงปรากฏ แต่เพราะรูปแม้ประมาณเท่านี้ที่จักเที่ยงแท้ ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร ไม่มีฉะนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบจึงปรากฏ เวทนาแม้ประมาณเท่านี้ ที่จักเที่ยงแท้ ยั่งยืนคงทนไม่ผันแปร เที่ยงเสมออยู่อย่างนั้นไม่มี ถ้าเวทนาแม้ประมาณเท่านี้จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปรแล้ว การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ ก็จะไม่พึงปรากฏ แต่เพราะเวทนา แม้ประมาณเท่านี้ที่จักเที่ยงแท้ ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร ไม่มีฉะนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบจึงปรากฏสังขารแม้ประมาณเท่านี้ที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทนไม่ผันแปรเที่ยงเสมออยู่อย่างนั้นไม่มี ถ้าสังขารแม้ประมาณเท่านี้ จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปรแล้ว การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ ก็จะไม่พึงปรากฏแต่เพราะสังขารแม้ประมาณเท่านี้ที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปรไม่มีฉะนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบจึงปรากฏ วิญญาณแม้ประมาณเท่านี้ที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปร เที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มี ถ้าวิญญาณแม้ประมาณเท่านี้ จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปรแล้ว การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ ก็จะไม่พึงปรากฏ แต่เพราะวิญญาณแม้ประมาณเท่านี้ ที่จักเที่ยงแท้ยั่งยืนคงทน ไม่ผันแปรไม่มีฉะนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบจึงปรากฏ ภิกษุ เธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุนั้นแล อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นักขสิกขาสูตรที่5จบ